ประกาศประกาศ ฟังทางนี้ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนหน้าเหี่ยว ชงแสงกำแพงเพชร ชงแสงกำแพงมาแล้วครับผลงานเพลง ของข่อยมันเหี่ยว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 มันเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
คงข่อยมันเหี่ยว มันบ่มีแรงแข่งขัน เห็นสาวมันหัน มันบ่เสิงเข้าหา มันเหี่ยวมาโดน
อย่าลืม
มันบ่
อย่าลืมอย่าลืม
มีแรงหัวสา
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแชร์
โอ้ยวาสนา
ใน TikTok YouTube
ของเหี่ยวเหี่ยวคือลูกลองกอง
และ Facebook ฝากผลงานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ้ในแฟนเพลง
คือเหี่ยวเดียวได ของอายหมดคำสิเว้า
อย่าลืม คงคุยมันเหี่ยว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 เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อพี่น้อง
หมดยาวแรงวาจา ไป เสียหมด ทุกที ยังไม่เห็น มีของเหี่ยวเหี่ยวลุกขึ้นมาเลย องค์ข่อยมันเหี่ยว มันบ่งืดบ่วง มันบ่